สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมอ้นเทรดเทพนะครับ วันนี้ก็มาต่อที่ อี พี สิบหก นะครับ ปั้นพอร์ตจาก สี่ร้อย ไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเปิดกราฟมาเราก็ต้องดูแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ หาแนวรับแนวต้านก่อนนะ ตีที่แท่งเขียวใหญ่เนี่ยนะครับ เห็นไหมแท่งกลับตัวคือแท่งเขียวใหญ่แท่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตีเส้นไว้เลยนะครับ อ่า ก็ดูให้มันเรียบร้อยนะครับ ดูให้มันเรียบร้อย ก็รอกราฟเขาลงมาเล่นนะครับ แค่นั้นเลยนะนะครับ ถ้ากราฟเขาลงมาเล่นแล้วก็ไอ้นี่นะ เดี๋ยวผมตีที่ไส้นิดนึงแล้วกันนะครับ เก็บเป็นสองเส้นแล้วกันนะ นะครับ จะได้เข้าออเดอร์ง่ายๆหน่อยนะครับ ครับ ตีที่ปลายไส้แดงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือกราฟกลับตัวนะนะครับ แท่งเขียวๆใหญ่เมื่อกี้นะครับ ไปดูคู่อื่นกันต่อนะครับ ดูคู่อื่นต่อ อ่า มีแจ้งเตือนเข้ามานะครับ จี ยู นะ ถ้าเขาปิดใต้แนวต้านนี้นะครับ ถ้าเขาปิดใต้แนวต้านนี้ผมก็จะมีโอกาสเข้าออเดอร์นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะปิดตรงไหนนะครับสำหรับ จี ยู นะ อ่า จี ยู ยังไง ว่าเขาจะปิดตรงไหนนะครับ จะปิดตรงไหนนะ ถ้าปิดกลางแนวอย่างนี้ก็เข้าไม่ได้นะ เพราะว่าแนวมันกว้างเห็นปะนะครับ แนวมันกว้างนะก็เข้าไม่ได้นะครับ อ่า ลงมาดูคู่นี้ดีกว่านะครับ เปิดมาเจอพอดีนะ นะครับ ถ้าได้ราคาดีๆผมก็จะกดขึ้นนะครับสำหรับ อี จี นะ นะครับ อ่า ลงมาแล้ว ผมกดเลยนะครับ ราคาลงมาค่อนข้างต่ำนะครับ ลงมาค่อนข้างต่ำนะ ผมเลยกดขึ้นนะครับ แล้วเขาเพิ่งมีรีเจ็คนะเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไม้แรกเนี่ยจะชนะหรือเปล่านะนะครับ ไม้นี้ก็ดูที่แนวรับนี้ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ แนวรับนี้ว่าเราจะชนะไหมนะครับ มาดูกันนะครับ ไม้แรก กราฟค่อนข้างที่จะห่างกับเส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ ก็มีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปหา อี เอ็ม เอ ห้า ได้นะ มีพื้นที่ให้กราฟวิ่งอยู่พอสมควรนะครับ เรามารอดูนะครับ ว่าเขาจะเป็นตามเทคนิคที่เราศึกษามาหรือเปล่านะนะครับ เพราะว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ยมันสามารถที่แบบเอาไว้ดึงกราฟแท่งเทียนเข้าไปหาได้ แล้วก็ผลักกราฟออกมาได้นะ ไม้แรกมี มีแรงซื้อเข้ามานะครับ มีแรงซื้อเข้ามาไม้นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อ่า ไม้นี้ก็ชนะไปนะครับ ชนะไปสวยๆนะไม้นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ตรงนี้ก็คือเนี่ย ตรงจุดที่ผมตีก็คือเนี่ย แท่งเขียวกลับตัวคือแท่งเขียวกลืนกินเห็นไหมครับ เป็นแท่งเขียวใหญ่ๆเนี่ยผมก็ตีเนื้อตีไส้เลยนะครับ พอกราฟลงมานะครับ แท่งแดงเนี่ยลงมาทิ้งไส้นิดนึงนะครับ อันนี้ทิ้งไส้ไม่ค่อยชัดนะ แต่กราฟเขาเปิดเป็นแกลบขึ้นไปนะครับ เหนือแนวต้านเห็นปะนะครับ เปิดเป็นแกลบกระโดดขึ้นไปนิดนึงนะ ผมเลยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ และกราฟเขาลงมาต่ำนะครับ ลงมาต่ำเนี่ย ผมก็เลยกดซื้อสวนขึ้นไปเลยนะครับ ก่อนที่จะมี rejection นะ ก็เลยกดซื้อสวนขึ้นไป เพราะเห็นว่าราคามันต่ำ แล้วก็ห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ห่างจาก อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ย มันมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปหา อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ ก็ตามเทคนิคเลยครับ ไม้แรกก็ชนะไปนะ สวยๆนะครับ ไม้นี้นะ นะครับ ก็ลองฝึกฝนดูนะครับ ถ้าใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้า ด้วยเนี่ย เส้นสีขาวๆด้วยเนี่ย มันก็จะช่วยเราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ เวลา ถ้ากราฟแท่งแท่งเทียนเนี่ยมันห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้า มันก็มีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปหากันได้นะครับ แต่ถ้านะครับแท่งเทียนมันอยู่ใกล้ อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ยนะครับ อี เอ็ม เอ ห้า มันเปรียบเสมือนแนวรับแนวต้านเคลื่อนที่แล้วกันนะครับ อ่า นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้ามันอยู่ใกล้มันก็จะผลักออกมานะครับ แต่ถ้ามันอยู่ไกลๆกันเนี่ยมันก็จะวิ่งไปหากันนะครับ กราฟกับ อี เอ็ม เอ ห้า ก็ประมาณนี้ก็ลองฝึกฝนดูนะครับ เขามีแจ้งเตือนอีกแล้วนะครับ เนี่ยผมตั้งแจ้งเตือนไว้ทั้งนั้นนะครับ ดูว่ากราฟมันใกล้จุดที่เราตีเส้นไว้ ผมก็ตั้งไว้ ถ้ามันเตือนมาเราก็เปิดไปดูว่ามันใกล้หรือยังแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามันใกล้เมื่อไหร่แล้วมันเล่นกับเส้นที่เราตี เราก็มีโอกาสเข้าออเดอร์นะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ แต่เทคนิคแต่ละอย่างมันไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณก็เห็นว่าผมก็มีแพ้บ้างนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะแพ้สักวันหนึ่ง stop loss สักวันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ ก็ถือว่ายังอยู่ในตลาดได้นะครับ อืม ก็ยังถือว่าอยู่ในตลาดได้สบายๆนะครับ แต่แบบกำไรอาจจะดูไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ นะครับ อันนี้ผมมาแนะนำสำหรับมือใหม่เลยจริงๆนะนะครับ จะได้มีกำลังใจนะในการเทรดนะครับ เราอย่าเพิ่งไปแบบฝันใหญ่โตเหมือนคนอื่นเขานะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปใจเย็นๆนะครับ ถ้าเราทุนไม่เยอะเราต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าเราทุนเยอะหน่อยเราก็อาจจะไปเร็วได้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีทุนให้เราเสียไงนะครับ อืม เดี๋ยวรออันนี้ถ้าเกิดเขาขึ้นไปข้างบนผมก็จะกดลงนะนะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นไปไม่ถึงก็ปล่อยผ่านนะครับ ปล่อยผ่านนะ อย่างนี้ปล่อยผ่านเลยนะครับ เขาขึ้นไปไม่ถึงนะ ขึ้นไปไม่ถึงเส้นที่เราตีก็ปล่อยผ่านนะครับ ตอนนี้ก็วนหากราฟไปก่อนนะ วนหากราฟไปก่อนนะครับ วนดูไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะครับ การเทรดของผมเนี่ยก็คือการเทรดแบบพอร์ตเต่านะครับ ถ้าชนะสองไม้ติดนะครับ ผมก็หยุดนะครับ ก็พักผ่อนได้นะวันนั้น แต่ถ้าผมแพ้สองไม้ติด ผมก็ stop loss นะครับ ก็ต้องหยุดเหมือนกันนะ ถ้าชนะสลับแพ้เนี่ยเราก็เทรดไม่เกินวันละห้าไม้นะครับ แต่เทคนิคแต่ละอย่างเนี่ย แผนการแต่ละอย่างเนี่ย เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาเหมือนผมนะนะครับ เอาที่เราแบบเหมาะสมกับตัวเราเอง เราก็ไปปรับใช้ดูนะครับ ปรับใช้ดูนะ การเดินเงินของผมเนี่ยก็คือการเดินเงินเสมอกันนะครับ ไม่มีทบ ไม่มี martingale นะครับ นอกจากว่านะครับ ในพอร์ตเราจะโตขึ้น ผมก็จะเพิ่มขนาดไม้ขึ้นไปนะครับ แค่นั้นเลยนะนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอเขานะ ถ้าเขาลงมาปิดเหนือแนวนะครับ ผมก็จะกดขึ้นนะแต่อันนี้ลงมากระชากลงมาแรงๆปิดในแนวอย่างเงี้ยนะครับ ลงมาแรงๆอย่างนี้โอกาสที่จะปิดเหนือแนวก็ค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยากนะนะครับ กราฟเขาพุ่งลงมานะครับ อ่า อันนี้ก็ยัง ยังไม่เล่นนะ ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่มีจุดเข้านะ ยังอยู่ ยังติดแนวต้านอยู่นะครับ ยังติดแนวต้านอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเปิดบัญชีเทรดกับ iqoption ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่ากดติดตั้งเสร็จนะครับ ก็มันเก็บมันติดตั้งได้ทั้งโน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับ ได้หมดนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จก็กดลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แค่นั้นเลยมีอีเมลก็ลงทะเบียนได้แล้วนะครับ แล้วก็การยืนยันตัวตนเนี่ยก็ง่ายๆเหมือนกันก็ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็หน้าบุ๊กบัญชีแบงค์นะครับ ที่เป็นชื่อบัญชีตรงกันนะ กับการลงทะเบียนใน iqoption นะครับ แค่นั้นจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรยาก แล้วก็การเทรดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฝากเงินเริ่มต้นนะครับ ไม้นี้เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ ถ้าเขาขึ้นไปสูงๆผมก็จะกดลงนะ แต่ถ้าเขาขึ้นไม่สูงเนี่ยผมก็ไม่กดนะครับ เพราะแนวต้านค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูนะ ตีแท่งแดงนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตีปลายไส้นะครับ เดี๋ยวตีปลายไส้ให้ดูนะครับ นี่ปลายไส้อยู่ด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นกิจด้วย ผมก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ยแนวเขาค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้าเขาขึ้นไปไม่ถึงจริงๆนะครับ ถึงปลายไส้หรือใกล้ๆปลายไส้เนี่ยผมก็จะไม่กดนะครับ ผมก็จะไม่กดนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งไปปิดในแนวนะครับ ไม้นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเรากดไม่กดแล้วมันชนะก็ต้องปล่อยมันนะ อย่าไปเสียดายนะครับ เพราะว่ากราฟมันมีให้เราเทรดทั้งวันนะ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เอ่อ บางทีได้ราคาที่มันไม่ดีแล้วเราไปกดเราอาจจะแพ้ได้แล้วเราก็จะหัวร้อนนะครับ การเทรด iqoption เนี่ยมันจะเล่นกับอารมณ์ของเรานะนะครับ เราต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้เลยนะครับ เป็นหลักเลยบางทีเราเทคนิคดีนะครับ ทุกอย่างดีหมดแต่เราอารมณ์ควบคุมไม่ได้นะครับ วินัยเราไม่ดีก็จบเหมือนกันนะ ก็จบนะครับ บางทีเราแบบอยากเอาชนะนะครับ เราเป็นมนุษย์ใช่ป่ะ แล้วพอเราแพ้แบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยแพ้แบบหน้าโมโห แพ้วิสุดท้ายอย่างเงี้ย มันทำให้เราหัวร้อนได้นะครับ ก็แนะนำให้ว่าเราเทรดตามแผนแล้วกันนะครับ แล้วเรามาดูผลลัพธ์ตอนหนึ่งเดือนนะครับ หรือเทรดสามสิบวันก็ได้ สามสิบครั้งอะไรเงี้ย แล้วเรามาดูผลลัพธ์ทีเดียวว่าเราได้กำไรหรือเปล่านะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไป ถ้าเราได้กำไรเราก็แสดงว่าเราอยู่ในตลาดนี้ได้นะครับ แสดงว่าเทคนิคเนี้ยเราก็ใช้ได้นะครับ แล้วเราค่อยๆค่อยเพิ่มขนาดไม้ขึ้นไปตามความตามประสบการณ์ของเราแล้วกันนะนะครับ อ่า ออเดอร์ที่สองก็ยังไม่มานะ ก็ต้องเปิดหาไปก่อนนะครับ ตอนนี้กราฟก็ยังไม่เข้ากับรูปแบบที่เราเล่นนะนะครับ ยังไม่เข้ากับรูปแบบที่เราเล่นนะ ผมก็ไล่ตีลงมาอีกนะครับ อ่ะ ตีแนวรับลงมา แนวรับถัดมานะครับ ลงมานะ เห็นไหมตีตรงแท่งเขียวกลืนกินนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแนวรับผมจะตีตรงเส้นแท่งเขียวกลืนกินนะครับ ตรงแท่งกลับตัวนะครับ แต่ถ้าแนวต้านเนี่ยผมจะตีตรงแท่งแดงกลืนกิน หรือแท่งแดงที่มันกลับตัวนะครับ แค่นั้นเลย แล้วเราก็ค่อยมาดูว่ากราฟเล่นกับเส้นที่เราตีหรือเปล่านะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าเราต้องตีแนวตรงไหนให้มันชัดเจนหรือเปล่า เราตีตรงที่เราเข้าใจง่ายก็ได้นะครับ เออ ตีตรงจุดกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันดูไม่ ที่มันดูไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าเรา ถ้าตรงไหนมันดูซับซ้อนเกินไปเราก็ข้ามมันออกไปนะครับ เพราะว่าแนวมันจะทับซ้อนกันนะครับ เราดูที่แนวที่มันเคลียร์ๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะ แต่ถ้าคนไหนเก่งๆแล้วเขาตีแนวทับซ้อนเขาตีเก่งนะ นั้นต้องปล่อยเขานะครับ แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่เราค่อยๆตีนะครับ ตรงไหนที่มันดูทับซ้อนลกตาอะไรเงี้ย เป็นโดจิไส้ยาวๆขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยบางทีมันอันตรายมากนะครับ ต้องตีเก่งจริงๆนะ อันนี้ อ่า อันนี้มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้นะครับ แท่งนี้นะ นะครับ ตรงนี้คือแนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่นะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าเขาขึ้นไปสูงๆถึง อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ย ผมก็จะกดลงนะครับ มีเขามีแรงขายลงมาพอสมควรนะ ดูว่าเขาจะขึ้นไปไหมครับ อ่า ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้ว อ่า ผมรอราคาหน่อยนะครับ อ่า ผมกดเลยนะครับ อืม กดบนติดล่างนะนะครับ กดด้านบนก็ติดด้านล่างนะครับ ตรงนี้แต่ยังดีนะ ได้เหนือ อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ ถือว่าราคายังโอเคนะ ถ้าติดใต้ อี เอ็ม เอ ห้า เมื่อไหร่เนี่ย ถือว่าอันตรายเลยนะครับ เพราะว่าเทคนิคเนี้ยมันต้องได้ราคาดีๆนะครับ แนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่ หรือว่าแนวแนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่อย่างเงี้ยนะครับ มันต้องได้ราคาดีๆนะครับ ต้องได้ราคาที่มันอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้า ยิ่งดีนะ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ ไม้ที่สองจะชนะไหมนะครับ อ่า มีแรงขายเข้ามาพอสมควรนะครับ มาลุ้นกันนะนะครับ ถ้าชนะสองไม้นี้ผมก็หยุดนะครับ พักผ่อนนะ อืม มารอดูนะ ก้ำกึ่งมากนะครับ อืม ไม้นี้ก็ชนะไปเฉียดฉิวนะ นะครับ เนี่ยคือการได้ราคาดีนะ นะครับ ก็เลยชนะแบบนี้ได้นะ ถ้าราคาไม่ดีแพ้แน่นอนนะครับ เขากดบนติดล่าง อ่า เดี๋ยวผมแคปหน้าจอนะครับ กดบนติดล่างนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะ นะครับ มันเป็นเรื่องปกติเลย เราอย่าไปหัวร้อนมันนะครับ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวผมอธิบายออเดอร์ให้ฟังนะ ตรงนี้ผมก็ตีนะครับ เห็นไหม ตีแนวรับนะครับ แนวรับเก่านะครับ ขยายให้ดูหน่อย อ่ะ ตีให้ดูหน่อยนะครับ แนวรับเก่านะครับ แล้วก็ มันเป็นแท่งแดงมันทะลุลงมาแรงๆ เดี๋ยวผมแคปอีกทีแล้วกัน อ่ะ นะครับ แท่งแดงมันลงมาแรงๆนะครับ ตรงนี้มันเป็นแนวต้านเห็นไหม ไอ้แนวรับนะครับ แนวรับนะ และแท่งแดงเขาลงมาเป็นแท่งใหญ่นะครับ ลงมาแรงๆเลยนะครับ เห็นไหม กระชากลงมาเต็มแท่งอย่างเงี้ยนะครับ แท่งนี้เอาขึ้นไป confirm นะครับ ว่าแนวรับเก่ามันเป็นแนวต้านใหม่แล้วนะครับ ส่วนแท่งออเดอร์เนี่ย เห็นไหมเขาขึ้นไปนะครับ ถึง อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ มี rejection เราก็กดลงนะครับ หรือว่าถ้าถ้าเราได้ราคาดีๆ เราก็กดลงก็ได้นะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ อ่า อย่างเงี้ยผมได้ราคาดีก็เลยชนะไปเฉียดฉิวนะ ชนะไปเฉียดฉิวนะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เป็นเทรนขาลงด้วย เดี๋ยวผมตีแนวให้ดูนะครับ มันก็เลยส่งผลให้ว่าเทคนิคนี้มันโอเคนะครับ ก็คือมันเป็นเทรนขาลงลงมานะ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะนะครับ อืม นะ ถ้าเราได้ราคาดีๆมันก็ชนะสวยๆนะ แต่อันนี้ราคามันไม่ค่อยดีนะ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม้ที่สองก็ชนะไปนะ วันนี้ก็พักผ่อนเลยนะครับ พักผ่อนก็ชนะสองไม้ก็ตามแผนที่เราวางไว้เลยนะครับ ชนะวันละสองไม้นะครับ ก็มาดูผลอีกเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตีเส้นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตีเส้นให้ดูคร่าวๆนะ ส่วนผมนะครับ ก็จะลงคลิปทุกวันอังคารนะครับ พฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะ เวลาหกโมงเย็นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบเทคนิคนี้นะครับ หรืออยากเรียนรู้เทคนิคนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำให้ก็อย่าลืมเข้ามาดูแล้วกันนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ อ่า ส่วนใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าส่งข้อความมาคุยกับผมได้นะ แอดมาได้นะครับ ทักมาได้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ ถ้านะครับเพื่อนๆได้กำไรจากคำแนะนำจากผมเนี่ยผมก็ยินดีนะ ทักคุยกับผมได้ฟรีนะครับ ไม่มีเงื่อนไขนะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นนะครับ นะครับ ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ก็สนับสนุนผมโดยการไม่กดข้ามโฆษณาแล้วกันนะครับ หรือว่าคอยดูคลิปผมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกัน แค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะครับ แค่นี้ผมก็โอเคแล้ว ถือว่ามีเพื่อนๆมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็โอเคแล้วนะครับ อ่า ก็มาดูแนวรับแนวต้านกันต่อแล้วกันนะครับ ก็ยังพอมีเวลานะ พอมีเวลานะ อีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยผมตีเห็นไหมนะครับ ก็ตีเนี่ยแท่งกลับตัวแท่งใหญ่นะครับ เห็นไหมนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรวุ่นวายนะนะครับสำหรับการเทรดนะ เราอย่าไปแบบเพิ่งใช้เทคนิคที่มันแบบซับซ้อนอะไรเงี้ย ดูหลายๆอย่างบางทีมันจะงงนะ เราเอาแค่นี้พอนะครับ แนวรับแนวต้านบวก rejection นะครับ บวก อี เอ็ม เอ ห้า อะไรก็ว่าไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ